สวัสดีครับผม ผมนายนาจานนะครับผม มื้อนี้สิมาสอนนะครับอ่าสิมาสอนลายพิณ Rock Modern นะครับผมที่ผมเล่นให้เบิ่งตอนต้นคลิปนะครับอ่าก็มี เอฟ ซี หลายๆคนนะครับที่ทักเข้ามาอยากให้สอนให้ว่าผมเล่นแบบใดเพลงนี้นะครับผม อ่าคลิปนี้สิมาสอนช่วง intro นะครับช่วง intro นะครับช่วง อ่าช่วงขึ้นหัวนะครับผมก็มาเจาะรายละเอียดกันครับว่าผมเล่นแบบใดนะครับผมอ่าครับผม ครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม อ่า ผมที่สอนในคีย์ A minor นะครับอ่า backing track ที่ใส่ A minor นะครับผม เดี๋ยวจูนสายให้มันตรงกันกับอ่าผมก่อนนะครับเด้อจูนสายให้ตรงกันก่อนครับผม สายหนึ่งครับผม สายหนึ่งเสียง E นะครับผม สายสองครับผมเสียง A ครับผม สายสามเสียง E ครับ E ต่ำนะครับ อ่าโอเคครับ คีย์ A minor นะครับอ่า ผมเริ่มแบบใดนะครับเริ่มจากการจับคอร์ดก่อนครับซิมีอยู่สามคอร์ดนะครับผม มันจะเป็นอ่าคล้ายๆว่าคอร์ด คอร์ด sus four ครับผม A sus four A sus two นะครับแล้วก็มีคอร์ดอ่า คอร์ด D นะครับผมนะครับแต่เรื่องนั้นเขาไม่ต้องไปสนใจหรอกครับเดี๋ยวมาเบิ้งเบิ้งนิ้วกันง่ายๆกันดีกว่านะครับว่าผมจับแบบใดนะครับอ่าเบิ้งนิ้วนะครับผม นิ้วนางนะครับผมนิ้วนาง สายสามนะครับผมช่องที่แปดนะครับ นิ้วนางสายสามช่องที่แปดนะครับแล้วก็ นิ้วก้อยนะครับ สายสองช่องที่แปดที่กันนะครับผม นะครับแล้วก็นิ้วซี่ก็ซี่กลางนิ้วแน่จังน้อยนะครับนิ้วซี่นี่ลงไปอ่า ช่องที่ห้านะครับช่องที่ห้าสายหนึ่งนะครับผม อ่าก็สิเป็นแบบนี้ครับผม นี่ครับดีดพร้อมกันนะครับดีดลงสามสายนะครับผม อ่าทันบ่ครับเอานิ้วนางนะครับนิ้วนางสายสาม ช่องที่แปดนะครับผมนิ้วก้อยสายสองช่องที่แปดนะครับผมอยู่ฟอร์มนี่นะครับผม แล้วก็นิ้วซี่นะครับอ่าไปช่องที่ห้านะครับสายหนึ่งนะครับผม อ่าเป็นแบบนี้นะครับ อ่านิ้วนางกับนิ้วก้อยนี่สิอยู่อยู่แบบนี้ตลอดนะครับอยู่ช่องแปดตลอดนะครับ เขาสิเลื่อนแต่นิ้วซี่นะครับเลื่อนแต่นิ้วซี่นะครับอ่าเลื่อนขยับแต่นิ้วซี่นะครับผมอ่าคอร์ดที่หนึ่งนะครับผม อ่าคอร์ดที่สองเลื่อนนิ้วซี่มานะครับเลื่อนนิ้วซี่มา เฟสที่เจ็ดนะครับอ่าช่องที่เจ็ดนะครับผม นิ้วนางกับนิ้วก้อยยังอยู่ช่องแปดคือเก่านะครับผมจับอยู่ช่องแปดคือเก่านะครับ เลื่อนแต่นิ้วซี่นะครับผมอ่า ไปคอร์ดที่สามนะครับผมคอร์ดสุดท้ายนะครับ ก็เลื่อนนิ้วซี่ไปช่องที่หกนะครับผม นี่มีอยู่สามคอร์ดนะครับ นี่ครับผม จะเป็นแบบนี้ครับ อ่าโอเคนะครับผมอ่าต่อไป เข้าลูก intro นะครับเข้าลูก slow intro นะครับผม อ่าผมสิเล่นให้เบิ้งซ่าๆก่อนครับเล่นแบบนี้นะครับผม นี่นี่ครับก็ชื่อเล่นอ่าเล่นอยู่ประมาณนี้ครับอ่ะต้องเล่นท่าซ่าเบิ้งครับผมท่าซ่าเนาะ นิ้วซี่นะครับผม นิ้วซี่ ช่องที่สี่นะครับช่องที่สี่ อ่าต้องต้องบังคับนิ้วให้ได้นะครับต้อง ต้องผมเล่นนิ้วใดก็ต้องเล่นตามนะครับเพราะว่า มันบังคับนิ้วครับถ้าเราบ่ได้นี่มันก็สิไหลไปต่อบ่ได้นะครับผม ก็พยายามเบิ่งนิ้วนะครับว่าผมใส่นิ้วใดนะครับ อ้าว ช่องช่องที่สี่สายหนึ่งนะครับนิ้วซี่นะครับผม นิ้วนางมาช่องที่หกครับผม นี่ครับคือคือชุดหนึ่งนะครับผมเนี่ย ทันบ่ครับทันบ่ สี่ หก สี่เจ็ด สี่นะครับผม นิ้วซี่นี่อยู่ที่อยู่หลักนะครับอยู่หลักบ่บ่บ่ขยับไปใส่นะครับที่ขยับตั้งแต่นิ้วนางกับนิ้วก้อยนะครับเล่นสลับกันนะครับผม นี่คือหนึ่งชุดนะครับอันที่เล่นอยู่สามรอบนะครับรอบที่สี่กับเปลี่ยนกับเปลี่ยนฟอร์มนะครับผม นี่ครับผมอาจจะเล่นเร็วๆเปลี่ยนแบบนี้ครับผม อ่า นะ นี่ครับทันบ่ครับเอาไหมครับผมเอาสี่ สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ หก สี่ เจ็ด สี่นะครับผมที่เหรียญอยู่สลับกันแบบนี้นะครับ อ่านี่ครับคือชุดแรกนะครับผม อ่าก็เลื่อนลงมาครับเลื่อนนิ้วซี่ลงมานะครับเป็นชุดที่สองครับบัดนี้เลื่อนนิ้วซี่ลงมา อ่าเล่นเล่นฟอร์มนิ้วคือเก่านะครับผมไอ้มือขวาเล่นดีดคือเก่านะครับดีดขึ้นดีดลงนะครับดีดสลับนะครับ ก็ที่เป็น นิ้วซี่นะครับผมช่องที่หกนะครับผม นิ้วกลางที่เป็นนิ้วกลางครับนิ้วกลางช่องที่เจ็ดนะครับ หก เจ็ด หก แปด หกนะครับอ่าสลับกันนิ้วซี่กับที่ยูคือเก่านะครับผมก็ที่สลับตั้งแต่นิ้วอ่ากลางกับนิ้วก้อยนะครับผม เนี่ยประมาณนี้ครับ ถ้าเล่นเร็วๆก็สิเป็นแบบนี้ครับผม ครับผมประมาณนี้ครับผม อ่าลองเล่นอ่าต่อเนื่องกันนะครับอ่าสเต็ปที่หนึ่งสเต็ปที่สองนะครับผม อ่าก็สิเลื่อนลงมานี่ครับบัดนี้ นิ้วซี่นิ้วซี่ที่เป็นตัวเดินนะครับผมจากเฟสสี่มาหกแล้วก็สิมาเจ็ดนะครับนิ้วซี่ อ่านี่ครับผมเมื่อกี้เขาได้สเต็ปหนึ่งสเต็ปสองแล้วเนาะมาสเต็ปสามครับผม อันนิ้วซี่ นิ้วซี่ ช่องที่เจ็ดนะครับ <coughs> เจ็ด แปด สิบนะครับเจ็ดแปดสิบ อืม เจ็ดแปดเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ อ่ะฟอร์มการเล่นกับไอการดีดกับที่ดีดคือเก่านะครับนิ้วซี่ก็เป็นนิ้วหลักนะครับ อืม ช่วงสเต็ปสามนี่ซิมีซิมีสะบัดปิกนะครับรัวปิกนะครับ รัวปิกที่สายหนึ่งช่องที่แปดนะครับ อ้าวต่อไปนะครับนิ้วสี่เลื่อนมาช่องที่แปดนะครับผมแปดจุดที่สี่จุดสุดท้ายนะครับผม การเล่นก็เล่นคือเก่านะครับผมเล่นคือเก่านะครับผมแค่เปลี่ยนช่องมานะครับผมนิ้วสี่มาเฟสที่แปดนะครับ แปด สิบ แปด สิบเอ็ด แปดนะครับ แปด สิบ แปด สิบเอ็ด แปดนะครับ อ่าเพราะ เล่นครบห้องนึงแล้วเนี่ยเขาก็ไล่ขึ้นมาครับไล่ขึ้นไปไป อ่านิ้วซี่ก็เป็นตัวเดินที่กันนะครับอ่าเป็นตัวเดินที่เก่า อ่าแต่ว่าเล่นต่อเนื่องกันครับ เนี่ย อ่าตอนแรกคือหนึ่งที่เป็นช่อง ช่องเจ็ด แปด สิบนะครับเจ็ด แปด สิบช่วงไล่ขึ้นนะครับผม แล้วก็ที่เป็น ไล่ขึ้นมาอีกเฟสหนึ่งเป็นหกนะครับผม หก อ่าจบจบด้วยลูกนี้นะครับผม เอาไหมครับทันบ่ครับช่วงไล่ขึ้นนะครับช่วงไล่ขึ้นช่วงไล่ขึ้นก็ อืมก็แค่นี้ครับบ่มีหยังนะครับผมก็ แค่ไล่ขึ้นไล่ลงกับฟอร์มนิ้วก็สิเป็นคือเก่านะครับผมนิ้วซี่สำคัญคือนิ้วซี่ก็เป็นตัวเดินนะครับผมเป็นตัวนำนะครับผม ครับผมก็สิประมาณนี้นะครับผมผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้เด้อครับผมค่อยๆฝึกค่อยๆหัดไปครับผมสวัสดีครับผม